เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะคำว่าการมีอยู่หรือการเป็นอยู่ของเราเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันครับ ผ่านหนังสือที่ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องความซับซ้อนที่สุดเล่มหนึ่ง นั่นก็คือ Being and Time ของมาร์ตินไฮเดเกอร์เรามาดูกันดีกว่าครับว่าปรัชญาที่ดูเหมือนจะเข้าใจยากสุดๆเนี่ยมันจะมาเขย่ามุมมองที่เรามีต่อโลกและต่อตัวเองได้ยังไง
คือไฮเดเกอร์เนี่ยเขาเปิดหนังสือมาด้วยคำถามที่เหมือนจะตบหน้าเราเบาๆเลยนะครับ เขาไม่ได้แค่ถามว่าภาวะอยู่มันคืออะไร แต่เขากำลังชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย เรามัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องร้อยแปดพันเก้าจนลืมไปแล้วว่าคำถามพื้นฐานที่สุดนี้มันสำคัญแค่ไหน เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะครับทำงาน หาเงินกินข้าวนอน แต่ไม่เคยหยุดถามตัวเองจริงๆจังๆสักทีว่าไอ้การมีชีวิตที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยตกลงมันคืออะไรกันแน่ โอเคครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ เริ่มจากคำถามที่ถูกลืม ไปทำความรู้จักกับดาไซแล้วก็เรื่องการอยู่ในโลก การเทียบกันระหว่างเครื่องมือกับวัตถุ และสุดท้ายคือภาวะอยู่ชนิดใหม่
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกคำถามที่ถูกลืมทำไมปรัชญาถึงหยุดถามเรื่องภาวะอยู่ไปซะงั้น คือไฮเดเกอร์เขาบอกว่าปรัชญาตะวันตกทั้งกระแสเลยนะ ตั้งแต่สมัยเพลโตนู่น ดันมองข้ามปริศนาที่สำคัญที่สุดไป คำถามมันก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ อะไรคือความหมายของการที่บางสิ่งบางอย่างมันเป็นอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ เราไม่เคยตั้งคำถามหรอกว่าโต๊ะมันเป็นอยู่ยังไง หรือเก้าอี้มันเป็นอยู่ยังไง เราก็แค่ใช้มันไปใช่ไหมครับ แต่ไฮเดเกอร์กำลังจะบอกว่าไอ้การที่เรามองข้ามคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แบบนี้ไปเนี่ยแหละ คือต้นตอของความไม่เข้าใจทั้งหมดเลย แล้วที่สำคัญคือการเป็นอยู่ของเราเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างจากการเป็นอยู่ของโต๊ะตัวหนึ่งยังไงล่ะ
ทีนี้พอจะตอบคำถามที่มันใหญ่เบอร์นี้ไฮเดเกอร์กลับทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปเลยครับ เขาไม่เริ่มจากทฤษฎีปรัชญาที่มันลอยๆ จับต้องไม่ได้ แต่เขาเริ่มจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวเลย ชนิดเดียวในจักรวาลนี้ที่กำลังนั่งถามคำถามนี้อยู่ ใช่ครับ ก็คือตัวเราเองนี่แหละ เขาเรียกสภาวะแบบนี้ของเราว่าดาไซครับคำนี้มันแปลตรงๆว่าภาวะอยู่ที่นั่น หรือ being there คือมันไม่ใช่แค่คำศัพท์เท่ๆ มาแทนคำว่ามนุษย์นะครับ แต่ความหมายของมันคือดาไซเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวเลย ที่การมีอยู่ของมันเองเนี่ยกลายเป็นคำถามสำหรับตัวมันเอง คือลองคิดดูสิครับ ก้อนหินหรือต้นไม้ มันไม่เคยมานั่งสงสัยหรอกว่า เฮ้ย ฉันเกิดมาทำไม แต่เราน่ะสงสัย และนี่แหละครับคือความพิเศษของเรา
ใช่เลยครับ พูดให้ง่ายที่สุดเลยก็คือดาไซก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละ สิ่งมีชีวิตที่สามารถหันกลับมามอง แล้วก็ตั้งคำถามกับการมีอยู่ของตัวเองได้ ว่าเราเกิดมาทำไมกันนะ เราเป็นใคร แล้วไอ้การมีชีวิตอยู่นี้มันคืออะไรกันแน่ มาถึงอีกหนึ่งแนวคิดสำคัญเลยครับ ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองไปตลอดกาล ไฮเดเกอร์บอกว่าเราไม่เคยเป็นแค่ตัวเราที่แบบลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางอวกาศนะครับ แต่เราอยู่ในโลกเสมอ ซึ่งคำว่าอยู่ในโลกเนี่ย ขอบอกเลยว่าความหมายของมันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะมาก
คือคำว่าอยู่ในของไฮเดเกอร์เนี่ย มันไม่เหมือนกับน้ำที่อยู่ในแก้วนะครับ อันนั้นมันเป็นแค่เรื่องตำแหน่งทางกายภาพ แต่การอยู่ในโลกของเรา มันคือสภาวะที่เราเข้าไปพัวพัน เข้าไปเกี่ยวข้องหมกมุ่นอยู่กับโลกรอบตัวตลอดเวลา ให้นึกภาพเหมือนตอนที่เรากำลังอินกับบทสนทนา หรือจมอยู่กับโปรเจกต์งานสักชิ้นหนึ่ง นั่นแหละครับ มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมแบบเต็มตัวเลย
เอาละครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าพีคที่สุดแล้วไฮเดเกอร์จะมาเปิดโปงให้เราเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับสิ่งของต่างๆ รอบตัวใน 2 รูปแบบที่มันต่างกันคนละขั้วเลย ซึ่งเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่รวมถึงเราด้วย มองข้ามไปตลอด สองโหมดที่ว่านี้ก็คือพร้อมใช้อยู่ในมือ หรือ ready to hand กับปรากฏอยู่ตรงหน้า หรือ present at hand ฟังดูยากใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร เอางี้สมมุติว่าเรากำลังขับรถ ตอนนั้นเรามองพวงมาลัยเป็นแค่เครื่องมือที่จะพาเราไปถึงที่หมาย นั่นแหละครับคือโหมดพร้อมใช้ แต่ถ้าเราเป็นช่างซ่อมรถที่กำลังง่วนกับการวิเคราะห์ปัญหาพวงมาลัย ตอนนั้นเราจะมองมันเป็นวัตถุชิ้นหนึ่ง ที่มีกลไกอะไรต่อมีอะไรซับซ้อน นั่นแหละครับคือโหมดปรากฏอยู่ตรงหน้า เห็นความต่างไหมครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดของไฮเดเกอร์เลยก็คือค้อนครับ ลองนึกตามนะ ตอนที่เรากำลังใช้ค้อนตอกตะปูเนี่ย เราไม่ได้มานั่งคิดเลยว่า เฮ้ย ค้อนเนี่ยมันหนักกี่กรัมนะทำจากไม้อะไร ไม่เลย เราสนใจแค่การตอกตะปูให้มันจมลงไปในไม้ ในวินาทีนั้นเองครับ ตัวตนของค้อนมันเหมือนจะหายวับไปเลย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของแขนเราไปแล้ว นี่แหละครับคือสภาวะที่เรียกว่าพร้อมใช้อยู่ในมือ
แล้วคำถามก็คือ แล้วเมื่อไหร่กันล่ะ ที่เราจะเริ่มสังเกตเห็นเจ้าค้อนนี่ในฐานะวัตถุชิ้นหนึ่งจริง ๆ จังๆ สักที
คำตอบง่ายมากครับ ก็ตอนที่มันพังไงแหละครับ เราจะเริ่มเห็นค้อนเป็นวัตถุขึ้นมาก็ต่อเมื่อการใช้งานที่มันเคยไหลลื่นของเราเนี่ย มันสะดุด เช่น หัวค้อนมันหัก หรือแบบหาค้อนไม่เจอโว้ย อยู่ไหนวะ ตอนนั้นแหละครับที่เราจะหยุดใช้มันแล้วเปลี่ยนมาเป็นจ้องมันแทน วินาทีนั้นเองที่ค้อนเปลี่ยนสถานะจากเครื่องมือที่เราแทบไม่ได้สนใจ กลายมาเป็นวัตถุที่เป็นปัญหาคาใจอยู่ตรงหน้าเรา โอเค แล้วไงต่อ การแยกแยะระหว่างเครื่องมือกับวัตถุเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ เพราะไอ้ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย มันกำลังจะพลิกกระดานความเข้าใจของปรัชญาตะวันตกที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยๆ ปีเลยทีเดียว นี่คือบทสรุปที่เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงครับ ไฮเดเกอร์กำลังจะบอกเราว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เราไม่ใช่นักคิดที่นั่งจิบกาแฟมองโลกอยู่ห่างๆนะครับ แต่เราคือนักลงมือทำที่คลุกฝุ่นอยู่กับโลกตลอดเวลา เราเข้าใจโลกรอบตัว ก็ผ่านการหยิบจับใช้งานนี่แหละ ไม่ใช่จากการนั่งวิเคราะห์เชิงทฤษฎี ส่วนในการมองโลกแบบนักวิทยาศาสตร์ที่แยกตัวเราออกจากสิ่งของ อันนั้นนะมันเป็นโหมดที่มาทีหลัง มันจะโผล่มาก็ต่อเมื่อของมันพังหรือมีปัญหาเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ไฮเดเกอร์ทำคือการเปลี่ยนมุมมองต่อการดำรงอยู่ของเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เราไม่ใช่จิตใจที่ล่องลอยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยวัตถุที่ไร้ความหมาย แต่เราคือ Dasein คือสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่โดยการเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปพัวพันกับโลกที่มีความหมายสำหรับเราอยู่แล้ว ผ่านทุกๆ การกระทำของเรา
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ไฮเดเกอร์ทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะชินกับการมองว่าตัวเองเป็นจิตใจ หรือสมองที่คอยคิด แล้วก็สั่งการร่างกายให้ทำนู่นทำนี่ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลองพลิกมุมมองดูบ้างล่ะ ถ้าเรามองว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่คิด แต่คือสิ่งที่กำลังลงมือทำคือการกระทำของเราที่เกิดขึ้นในโลกนี้ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่แหละครับ คือปริศนาที่การสำรวจครั้งนี้ฝากไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกัน